สถานีต่อไป โรงเรียนบ้านโนนขมิ้น ผู้ใดลอยมาส่องเบิง อย่าลืมกดไลค์ Subscribe to be follower เด้อจ้า Next station บ้านโนนขมิ้น School
ชื่ออิหยังเขาคือบ่เคยเห็นหน้า
เฮาชื่อว่าลิซ่าเธอแล้วเธอชื่อหยัง
เขาชื่อโจเซฟเด้อ
เธอฉันรู้สึกเสื้อมาเค้กแห้งแห้งเด็กรุ่มโรงเรียนเฮาอยู่ไสอ่ะ
สงไปแล้วก็เธอไว้เด้อจากนั้นเธอกะ วิว ซี่ห้องน้ำอยู่เนาะ
โอเค thank you หลายๆแล้วค่อยเจอกันในห้องเรียนเด้อ
My friend ลิซ่าหมู่ใหม่ของเฮาไปเข้าห้องน้ำโดนเติบแล้วยังบ่มาจักเทื่อเลย
แม่นหญิง เดี๋ยวเฮากับมัมมี่นี่ไปตามเบิ่งเอง
ไปกันนะ
ปะ เธอเฮาว่าเด็กใหม่น่ะอยู่ในห้องน้ำแน่นอนร้องเพลงเสียงดังปานน่ะ
เขาก็ว่าจังซั่นล่ะ
ปะไปเบิ่งปะ
ป๊าดว่าแล้วว่าเป็นหยังคือบ่เข้าห้องเรียนมานี่ร้องเพลงอยู่นี่เอง
ก็ห้องน้ำมันสะอาดรักษากันเลยอยากเข้ามาร้องเพลงฝันกับมันหอมเนาะ
อ้าวน้องๆ ครูแกนป่ะให้มาดับเข้าห้องได้ดี
จ้า
จ้าพวกหนูกำลังสิเข้าค่ะ ไข่มุก
อีหยัง
ฉันมันเดินแห้งแห้งเป็นอย่าง toilet โรงเรียนเขาคือสะอาด เป็นตะหลีมานอนแท้
ฉันก็ว่าคือกัน อ๋อ ฉันฮู้แล้วสิไปถามผู้ใด
ผู้ใดน้อ
ถามผอ.โรงเรียนเฮาเด้นั่นเด้เพิ่นยืนอยู่นั่นนำ
ปะ
ผอ.ค่ะพวกหนูสงสัยว่าทำไมห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาดจังเลยคะ
อ๋อ ไข่มุกกับขวัญข้าวสงสัยแล้วลูก ห้องน้ำของเรานี่ที่สะอาดสะอ้านนี่เพราะมีโครงการดีๆจากสพฐนำมาให้สปปของเราสกลนครเขต2ของเรานี่ โครงการสุขาดีมีความสุขลูก โรงเรียนของเราก็เลยสะอาดสะอ้านแบบนี้ ดีไหมคะ
ดีค่ะ
นักเรียนมีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
อ๋อ เห็นไหมคะนี่เราได้ป้ายสวยๆมานี่ แสดงว่าของเราได้มาตรฐานแล้วนะคะ ต้องขอบคุณสพสกลนครเขต2ของเราอีกครั้งค่ะ ดังสโลแกนต่อไปนี้
โรงเรียนเราห้องน้ำสะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเราสะดวก ห้องน้ำโรงเรียนเราสบาย
ห้องน้ำโรงเรียนเราสวยงาม
ห้องน้ำของเราถูกสุขลักษณะ
แล้วก็
สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโนนขมิ้นค่ะ